ไป
ไอ้ขอบอ่ะ
ไม่เอาไปนอนแล้วพี่เดินไปก่อน
ขอไปแล้ว
อะไรอ่ะมันไปนอนแล้ว
พี่เนี่ยเดินแบบนี้ดิ
อะไรที่มึงเดินท่าอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
เอเล่
แบ๊วมาด้วยนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแบ๊วมาด้วย
พี่เล่นดูบอสดิ วันนี้ชิวนะบอสชิวชิว
แกดูแบบผ่อนคลายอ่ะ
แล้วดิฟิตด้วยอ่ะตีสองตีสามอ่ะ
ฟิตด้วย เดี๋ยวไปนอนแทงเสร็จได้ไปนอนแล้วดูแล้ว หมองกินอะไรดีวะ
แล้วเนี่ยพี่เมื่อกี้ผมกินข้าวผัดอ่ะ
มีข้าวหมูแดง มีข้าวหมูแดงไม่ได้ตุยข้าวหมูแดง
เด็ดจัดเลย
อ่าเชิญด้านในสอนอก็ได้ฮะ ทุกคนเลยใช่ไหมฮะหนักๆกันหมดเลยใช่ไหมฮะ
เฮ้ย ใช่ครับมันหนักมันอะไรก็ไม่รู้ครับ
นะครับ
โอเคเชิญเชิญเชิญข้างในสอนอฮะ
รู้สึกทำผิดไม่ค่อยได้เลย
ครับ เออ
เออ เป็นคนดีเป็นคนเลวมันยากจริง
โอเคครับคุณพาโบขออนุญาตค้นตัวตรวจบัตรนะฮะ
ครับ
โหมีมันหนักเพราะมีปูนหนึ่งถุงนี่เองฮะค่าปรับ1,000จำคุก 5 ทีนะฮะอันเจลไหมฮะไม่แหละฮะ
ไอ้ยา อ๋อ อ๋อไม่อันครับไม่อันครับ อ๋อกูว่าแล้วมันหนักอะไรวะเนี่ย
ขออนุญาตส่งตัวนะฮะ
ได้เลยครับ
สอนอสอนอ
ๆพี่หมองมันแปลกๆว่ะตัวกู
สอนอ
คุณดวนเนียขออนุญาตค้นตัวตรวจบัตรนะ
โอ้ดูหน่วงหน่วงผมหน่วงหน่วง
สอนอสอนอ
เฮ้ย
ปูนหนึ่งค่าปรับ1,000จำคุก5 ทีนะฮะขออนุญาตส่งตัวเลยนะฮะ
มีปูเอ้าโอ้ยคุยครับคุยโอ้ย ว่าแล้วแม่งหน่วงหน่วง
แล้วขอใส่บิน
ครับโอ้ยหน่วง คิดถึงจังขอแคปชั่นโอเคไม่ทัน
แล้วแม็กอยู่ตรงนี้กันหมด
เอาไง เอาไง
รอดูมันก่อนรอดูกัน
จุดมันไม่ต่อยกันแล้วยังไม่ต่อยกันแล้ว อ้าว เอาไง วาง
เดินเฉียดเดินเฉียดแบบไม่ต้องคุยนะเดินเฉียดนะ
สามคนวิ่งสี่คนวิ่งหนีสามคนได้เยอะ
พี่โดไปทางลับแล้วพี่โด เฮ้ยเดนปิก
เฮ้ยลุงเรามาคุยกันดีกว่า
หนีหนีเพื่อน
เรามาคุยกัน
เอามา
สัญญาสงบศึก
500จะปล่อยไหม
550 บาทยังไม่มีเลยลูกพี่
เอามา50
เอามายังไง50 50ผมก็ไม่มี
เอามา
ผมไม่มี50
เอามา50
แค่ตังกินน้ำบาทเดียวผมยังไม่มีเลย
ไม่ปล่อยนะ
ล้อมไว้ก็ได้ อยู่เป็นเพื่อนกัน
บอส ไอ้เหี้ยบอกไอ้เหี้ยไปดูบอสก่อน ไอ้เหี้ยกะเพราไอ้เหี้ยเผาเข้ามาไอ้เหี้ยเผาสองถุงปูสองถุงไอ้สัส
ฮะ
บอสกูอยู่ไหนไอ้เหี้ยเผาปูสองถุง บอสอ่ะนี่บอสกูอยู่นี่
ต่อหน้าตำรวจก็ไม่เว้นหรอ
กี่คนอ่ะ
กูมาหมดแล้ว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 
มีข้างบนคนนึงตุยแล้ว ใครอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยใครอ่ะมีอาวุธด้วย ใครมีอาวุธด้วย พี่พอยังนอนโรงพยาบาลอยู่เลยไม่ใช่หรอ
เข้ามามันเข้ามาแล้วนะ ไอ้หนนวิ่งไปเก็บสามคนนั้นเลยไอ้หนนวิ่งไปเก็บสามคนเลยไอ้หนนวิ่งเก็บสามคนนั้นเลย
ไหนไหนสาม
นั่นน่ะยิงข้างหลัง
สมปอง
ใช่เหรอน่ะ
เออ
สมปอง
ไปแล้วไปแล้วไอ้หนนไปแล้ว หนึ่งคน จึกสองคนไอ้หนนเก็บเรียบไอ้หนนเก็บ
พี่เขาแทงกันในคุกอ่ะ มีสมปองอยู่คนนึง คือนี้คือหนูชุบได้เลยเหรอ
ไอ้หนนนี่ เรียบร้อยเรียบร้อยปิดชีพ ปิดชีพไอ้หนนเก็บงานเลย หนนเก็บงานไว้ ไม่รอด ดูแล้วไม่รอด ไอ้ดูแล้วไม่รอด ข้างบนเป็นไงมึงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
รอบแรกอาจจะละเมอรอบสองก็
เขาโดนจับไอ้เหี้ย ในคุกมันเถื่อน นี่โดนแทงก็เสียเลย ในคุกมันเถื่อนในคุกมันเถื่อน
เฮีย เจอกันนะนัวไปละ
โอเคครับพี่เดี๋ยวสักพักผมก็น่าจะไปแล้ว
เจอกันพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้
ครับพี่
ครับ
ผมไปพักละ
ว่า
จริงๆถ้าเอาสุดอะ สภาแน่แต่แล้ว
เอออย่าเลยเอาแค่นี้พอมันเล่นกันมันเล่นกันเอาแค่ตำรวจพอตำรวจก็ชั่วโมงแล้วป่ะ
น่าใช่
มันน่าจะมีบัตรอันเจลแล้วล่ะ เจอกันนะมองดูเนี่ย
เดี๋ยวครับบอสไป